ครับสวัสดีครับนี่ครับผม อันนี้ก็คือวิธีง่ายๆนะครับ ที่ เรา ทำเครื่องมือแบบย้ำผ้าเบรกแบบดูให้มันสวยงามนะครับดูแบบไม่ เนาะ ถ้าบางคนนี่ แบบ ช่างตีมานี่แบบบูดบูดเบี้ยวๆนะอันนี้เราเอาน็อตมาเจาะครับ เอาน็อตมาเจาะแต่มันก็ ดูแบบดูแบบสวยหน่อย
ดูหน่อยละดูผลงานหน่อย
นี่ ดูเรียบร้อยหน่อยครับ
ดูผลงานหน่อยสิ
นี่ครับ
โอ้สวยงามครับไหนข้างหน้าข้างหน้า
มันมันไม่เบี้ยวครับคือ
ข้างหน้าหน้าผ้าเบรกข้างหน้าเออ
อันหน้าเออ
เราเอาน็อตมาเจาะนะครับ
ประมาณนี้ครับ
เอาน็อตมาเจาะนี่ อันนี้ก็สูตรง่ายๆนะครับนี่เอาไปใช้ได้นะ สูตรของช่างเก่งนะครับ
โอ้ยไม่ใช่สูตรผมหรอกผมดู YouTube มา
นี่ <laughs> ช่างเก่งก็แกะเข้ามาอีกทีหนึ่ง
นี่นี่เรียนเรียนจากอาจารย์ยู
<laughs> ใช่ไหม
จานโย
อาจารย์ติ๊กด้วย
โอ้ช่างเก่งก็แกะเข้ามาอีกทีหนึ่งครับก็เลยเอามาใช้มาเจาะเอามาใช้เองนี่ครับ ก็น็อตธรรมดานี่แหละเพียงแต่เนาะเราก็ตีแบบให้มันออกมาแบบสวยงามขนาดนี้แต่บางคนก็บอกว่าอู้ยไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ ตีเอาเลยก็ได้มันไม่ใช่นะคือเราเอาความเรียบร้อยนะครับผม
ออกมาเรียบร้อย
เรียกว่าความเรียบร้อย เวลาถอดออกมาปุ๊บ ไปเจอช่างอื่น
เฮ้ยพิมพ์ชื่อไว้ด้วย
เขาถอดมาเขาก็
เขียนไว้ด้วย
เขาก็จะอู้ คืออยู่ ช่างที่ไหนเขาตีให้เขาก็จะได้ถามแบบนี้นะ
ก่อนถ้าเนี่ยถ้าเป็นผ้าเบรกเดิมๆเนี่ยก็สว่านเจาะ เจาะเอาปีกมันออกก็ตีออกเลย
ใช่
เพราะหมุดเดิมมันย้ำเหมือนรีเวท
มันมันใช่มีระเบิดครับเอาสว่านเจาะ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 แล้วก็ตี
มันย้ำเหมือนรีเวทไอ้ที่เราเจาะเหล็กอะ
อ่า นั่นแหละ
แต่ท่านี้ต้อง
สว่านเจาะเจาะเจาะตีออก
เอาลิ่มตอกออก
แจ๋วครับสวยงาม อ่ะอันนี้ก็เก็บไว้แบบดีๆแล้วเก็บไว้ได้ดีๆเหลืออีกข้างหนึ่ง แต่วันนี้ก็เลิกงานแล้ว พรุ่งนี้ก็ตีอีกข้างหนึ่ง
เดี๋ยวไปใส่ล้อให้เขาเสร็จเสร็จ
เดี๋ยวไปใส่ล้อครับ
หนีกลับบ้านแล้ว
อืม
ถอดอีกข้างหนึ่งครับถอดมาย้ำเบรกเฉยๆนี่แหละ
วันนี้ดิ ผ่าน อันเนี้ยเนี่ยรูนะรูนะเออ สวมรูนะเออ ล้ม
นี่ครับ
ปีใหม่อ่ะ
มันมันดูไม่เข้าตากรรมการก็เลย
ล้มเหมือนเดิม
<laughs> แค่นี้แหละสวยงามแล้ว
โอ้
สุดจัด
แน่นแล้ว
อืม มันไม่หลุดหรอกแค่บานปิดรูแค่ปิดรูแค่นั่นแหละ ไปถือไป
เอาไปใส่
นู่น
ไม่ใส่อะ
ถือถือไปเลย
ตืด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 เนี่ยอันนี้ก็ได้เนี่ย ใหญ่ดี หนักดีด้วย
อืม
นี่พวกสิบโล
สิบล้ออันใหญ่ๆดีเบตใหญ่ๆครับ
ต้องยาวด้ามยาวดีแต่เขาอัดแท่นนี่ว่าง่ายดิ กดปืดปืดปืดแป๊บเดียว
แต่ถ้าเราขยันเราก็มาทำเองนะแต่ถ้า ช่างคนไหนเขาก็โอ้ให้เขาทำให้ดีกว่าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แต่นี้เจอช่างขยันครับก็เจาะดัดแปลงไป
โอ้ไม่ ไม่ขยันเลย
ใช่ไหม <laughs> แต่จำเป็นเหรอ
อืมแต่มันจำเป็นต้องทำ
<laughs> จำเป็นต้องทำ
เกียดตายทำรถยนต์ง่ายกว่าวะ
อย่างอย่างนี้ต้องเรียกค่าแรงแบบสูงๆหน่อย
โอ้ค่าแรงก็เรียกแพงไม่ได้
อ้าวทำไมอีกแหละ
ซ่อมรถใหญ่เขาทำไม่กี่ร้อยเอง
เรียกตามเศรษฐกิจ
โอ้ มันไม่เหมือนรถเล็กหรอ
เออรถใหญ่ซ่อมค่าแรงถูกกว่ารถเล็กอีกดิ
นี่
เออ
อย่างนั้นกลับบ้านดีกว่างั้น
เขาเรียก
ถอดล้างอัดจระบีไม่กี่ร้อยเอง
เรียกค่าแรงเขาเรียกตามเศรษฐกิจ
โอ้
บางที่ก็ทำล้อละสองร้อยสามร้อยเอง
โอ้สี่ร้อยจอทุกวันนี้ ทุกทุกวันนี้แค่แค่ถอดแล้วก็ใส่ลูกปืนน่ะสี่ร้อย ไอไอไอ้นั่นจาระบี
อืม
ถอดแล้วก็ใส่จาระบี ล้อละสี่ร้อย
จระบีผมใส่รอผ้าเบรกตั้งนานแล้ว
<laughs>
จระบีก็อยู่ในล้ออยู่แล้วนู่นแล้วก็อยู่ในซูเปอร์เกตแล้วนนทำไมขอค่าจระบีเขาด้วยนะ
เออขอค่าจาระบีเขาด้วย ไม่เป็นไร
บริจาคแล้ว
ญาติพี่น้องเขา
เรื่องธุรกิจพี่น้องไม่เกี่ยวเลย
อันนี้จะเป็นสปริงสองอันนะ
สองอัน มีตัวนี้ประคองเลยปกติมันต้องอยู่ไหนนี่หรอ
เออแปลกเนาะรถใหญ่เนาะทำทำพวกเบรกอะไรแบบนี้เนาะ แค่สี่ร้อยเนาะ ถ้าปิกอัพนี่เท่าไหร่ปิกอัพนี่
ร้อยเนาะ
ปิกอัพ
แต่มันคือ
ถ้าอยากได้ค่าแรงแพงต้องนู่นแถวกรุงเทพแล้ว
ไงไหมมันไอ้นี่ไงงานมันเบากว่า
งานเบา งานเบาค่าแรงแพง แต่หกไอพวกหกล้อหกล้อรถใหญ่ งานหนัก ค่าแรงแพงเหมือนกัน
ของเดิมมันคล้องนอกมาเด้อ ปกติมันคล้องใน
ตอนถอดจำไม่ได้ว่ะ
ได้ก็บอกของนอกของเดิมมันคล้องนอกมา
อืม
รอยสปริงมันคล้องเห็นเห็นเนี่ย
นี่นแหละ
รอยเกี่ยวกัน
เอาไอ้คันนี้เขาเอาไปทำเทแท่นรองเกียร์เหมือนกันบ่ เนี่ยคันเนี้ยแท่นรองเกียร์เนี่ย
อันไหน
นี่ ดูเขาทำแท่นไอ้ทำไอ้ตัวรองเกียร์มาดินะ ใช่ไหม
ทำ
ทำเหมือนกันกับ คันโน้น
ใช่
ทำไมมันใช้ง่ายกว่าสิบล้อแท้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ต้องงัดเหมือนสิบล้อเลย
ไม่ต้องงัดเหมือนสิบล้อเลยสิบล้อต้องงัดจน ไม่เผลอนี่บาดมือเจ้าของอีก
ใส่ง่ายเพราะเราต้องถอดไอ้นี่ไง
อืมถอด
ถ้าเราไม่เราไม่ถอดมันใส่ยาก
ถอดไอ้ตัวล็อกเบรก
มันติด ตัวตั้งอยู่ ก็เลยใส่ไงมันติดนะ
อืม
ถอดดีกว่า น็อตมันไปไหนวะ จวดจวด ในกล่องกระดาษมั้ง
กล่องกระดาษ
เนี่ย
แล้วน็อตอะไรมาอยู่กับจายเต็มนี้หมดเลยนี่
หืม
เนี่ย มีแต่น็อตสวยๆด้วย หาลังหาอะไรเก็บไว้ดีๆ
น็อตอะไร
เนี่ย
น็อตของนนท์เขาแหละน็อตเทอร์โบอ่ะ
โอ้
ที่ยึดเทอร์โบตัวเอาตัวเก่าแล้วพอตัวใหม่มาไม่เหมือนเดิม
ตัวใหม่มาก็เลยตัวนี้ก็ทิ้งเลยนี่
ไม่ได้ล้างอยู่อ่ะ
ต้องหาแกลลอนตัดมาไว้สวยๆสัก ไว้น็อต
ข้างนู้นหมดแล้วมั้งตอนนี้ไม่เหลือแล้ว
น่าจะหมดนะ
ถอดมาย้ำเปลี่ยน สองข้าง
อันนี้เนี่ย
หัวที่มีตั้ม แล้วมาพลาด
อันนี้ก็อันนี้ใส่
ใครใครมันใส่น็อตไม่สุดหรือว่าเปลี่ยนแท่นเกียร์ น็อตโดอยู่
น็อตยาวหรือเปล่า
ไม่รู้เลย มันเป็นน็อตตัวเมียน็อตตัวผู้จริงมันต้องเป็นน็อตตัวเมียน็อตตัวผู้แทงลงมา นั่นว่าไอ้ที่ว่ากันไอ้นั่นว่าเกียร์สะบัดอ่ะ
ใช่ ทางเกียร์สะบัด
เกียร์ดัดเหล็กเอานะ
อืม
ช่างเสิร์ชป่ะ
ช่างเสิร์ช
ชายช่างเสิร์ชเป็นวิศวกร
ช่างเบล
ช่างเบล
ออกแบบ
ทุกวันนี้ช่างเสิร์ชก็ไม่ค่อยทำแล้ว
ลูกชายเขา
ลูกชายคนทำ
กันเกียร์สะบัดอะทำไม่ยากหรอก ต้อง
ตอนแรกผมจะให้
ต้องดัดเหล็ก
ค้ำข้างบนเนี่ย
ต้องดัดเหล็กเปลืองเลย
ใช้ยางดันข้างบน
ถ้า ทำข้างบนมันมันมันเหมือนยึดไว้
ทำกระดูกหมาเดียวพอแล้ว
กระดูกไม้
ก็เนี่ยเหมือน เหมือนไอ้นั่นไงเหมือนสิบล้อน่ะนะนั่นน่ะ
อืม
ค้ำบนนะ ตอนแรกผมจะให้แกค้ำ